มาต้นมาเด็ดดอกไม้ค่ะ มาเด็ดดอกไม้นะจ๊ะทั้งวันไหนดูที่นั้นวันนี้เราจะมาเด็ดดอกไม้สีชมพูก็จะเด็ดอ่าเด็ดเอาหลายๆสีค่ะส่วนนี้มีหลายๆสีนะคะอันนี้เป็นต้นอ่า มีชั้นนะคะมมีดอกเป็นชั้นๆ อ่าแต่ละพันธุ์ก็ สายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าก็จะมีดอกไม้อ่าเป็นดอกอย่างนี้นะคะเป็นดอกอะไรนะคะไม่ไม่ไม่เป็นกีบไม่ชั้นค่ะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะแต่ว่าคนละคนละรูปร่างของดอก <laughs> คนละรูปร่างของดอกนะ โอ้โหบุญสมจามพุทธจามปาดอยู่ได้มาเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ งามบอก ไปดูสีข้างในไหม สีนี้ก็เหมือนกันค่ะ สีนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัด เห็นไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ต้นใหญ่เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีต้นใหญ่ อย่างนี้อีโยจ่อ ลูกไหวหรือเปล่า จาม อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์อ่าที่ไม่ใช่ดอกเป็นกลีบนะคะ ไปดูสายพันธุ์ข้างในสีขาวไหม แล้วก็จะมีสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ ดอกใหญ่ดอกเล็กผสมกัน เห็นไหมคะ โอเค ไปสีแดงบ่ โอเค สีขาวดีไหม สีขาวค่ะโยโจ อืม ไอดีจังอ่ะไอดีจัง I love you กะ แล้วก็จะมีดอกอ่า เหมือนเหมือนกันนะคะทุกสายพันธุ์จะมีดอกอ่าดอกเล็กดอกใหญ่ สลับกันค่ะ แต่บางคนญี่ปุ่นถ้าเขาเลือกได้เขาก็จะเลือกปลูกแต่ดอกอย่างนี้นะคะดอกใหญ่เนี่ย อืมมันถึงทำไมทำท่าจะไออยู่บ่อยๆ <coughs> เห็นไหม สายพันธุ์นี้ก็จะมีเหมือนเหมือนกันกับ <coughs> เอา เห็นไหม สีม่วง พันธุ์เหมือนเหมือนกันค่ะมีดอกอ่าใหญ่ดอกเล็กเหมือนกันค่ะ เอาเอาเอา วางให้ก่อน รอสักครู่หน่อย หอบเวลา Bunsom หอบค่ะทุก งามมาจ้า อุ๊ยจุ๊บ โอเค